สวัสดีย่ามค่ำพี่น้องครับ มาแล้วบาทในต้มปลาจานร้อยพี่น้องหลังจากที่เฮาไปหาปลามากับปลาอำนาจ นักกล้วยเพิ่นเหมาหนองสามพันครับได้ปลาคอมาต้ม ทางนั้นอาจารย์บูดก้าวอาจารย์เหลี่ยม พ่ออาทิตย์อาจารย์สุทิน นะครับ อาจารย์ไพจิตร อาจารย์ ลูกไส้ หัวแต่มาเออลูกไส้ข่อยมาแล้ว
รถบ้านครับพี่น้องครับ
อาจารย์รถบัส ทางนี้แม่นก้อยเนาะท่านนี่เนาะ
ก้อยก้อยดิ
โอ้
ก้อยดิบนี่เนี่ย
ผู้ใดเฮ็ดเนี่ยพ่ออาทิตย์บ่
อันจาน
โอ้อาจารย์เหลี่ยม
เลี้ยงเฮ็ด
อาจารย์เหลี่ยมยุบๆเนี่ย
โซ่ฝีมือตัว
อาจารย์เหลี่ยมยุบๆเราเป็นคนเฮ็ด
เดี๋ยวถ้ามีมาอีกพอปัญญาเขาจะโซ่ฝีมือทางก็เลยสิได้กิน
โอเคโอเคอันมีก้อยปลา
แม่น
ก้อยปลาเป็นปลาขาวอาจารย์บูดเล่ามาเราฟักอย่างนี้
ปลาข้าวซอย
ปลาขาวสวย
ปลาข้าวซอยปลาข้าวคุล่ำ
โอ้ปลาขาวสวยอันนั้นปลาคอแหวน
เออปลาข้าวแบนมา
ปลากับปลาคอแหวน <laughs> เอามาก่อนมาคุ้มต้มปลาก่อนพี่ดอก มามีผักกระเนียงใส่ผักอีตูเอาพี่น้องนี่ผักอีตูเก็บมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซิมซะก่อน ต้มใส่ผักกอกพี่น้องกับมะเขือเทศน้ำ นะครับ
นั่นละนั่นมันคักกัน แซ่บ แซ่บเลย
โอ้ยเป่าก่อน อืม ผสมไปเลยใส่บักกอกอีกจักหน่อยก่อนนะ นี่ครับนี่ครับผมมาหลายอยู่บักกอก นี่อยากให้มันออกเปรี้ยวๆนะเพราะมันจังสิแซ่บต้มบักกอกต้องออกสมจักหน่อย
แม่น
ตัวมันสมแซ่บเด้
ต้องสมตัว
เนี่ยใส่
นั่นถือว่าต้มสมดิ
ใส่เบิดหาหน่วยเลยนี่
กูกองตอนนั้นแหละ
เอาลวด
นี่ไข่ปลาคอครับพี่น้องครับ
สม
มันออกมาแล้วนี่
สมตายบ่เอาเรื่อง นี่ เอา นี่ใส่บักกอกลงไปอีก อยากให้มันสมแห้งๆว่าซั่น อาจารย์ที่เราว่าสมแห้งกินได้บ่ล่ะพ่อ สมแห้งกินได้บ่พ่อ
ลงกันเดียวมันสีกันเนาะ
โอ้มีพริกดิบใส่น้ำแห้งคักเด้นี่ โอ้ทางนี้กำลังก้อย
มันสีกันเนาะน้ำตาลกับพี่รส
โอ้นี่เฮียเฮียเฮีย ก้อยใส่น้ำตาลที่หวานช่วยได้เนาะ
เอาคือเป็นชีวติ คือกันเนาะ
มันคือเป็นหวานๆแท้ผัดว่าได้บัดนี้
คือกันกับสีกัน
ไปสูบหนองนากล้วยปลาอำนาจ นะครับเพิ่นเหมาหนองมื้อนี้ก็เลยพี่น้องกันเบิ่งคลิปก่อนอันนี้พี่น้องสิเห็นนะครับว่าเฮาไปหา ไปอันเบิ่งน้ำกันอยู่กลางหนองหมดแล้วพี่น้อง นะครับ เอา
กลางนงต้นเคยเกี่ยวกัน
โอ้กลางหนองกวนปืนในเพียงเพียงประจำกายพ่อใหญ่บุตร เร่งไฟกันอีกจักหน่อยก็พี่น้อง
เจ้าบ่มีหมองป่าลงป่าก็มีบ่
นี่มันเดือดแล้วครับ มันจังบัวขาว ทานข้าวจ้าทานข้าว มาเด้อกันมาเด้อบ้านนี้เด้อแล้วละเด้อ ปลาคอเปื่อยเบิดเลยเด้อเดี๋ยวนี้ ต้มโดนบ่ได้ เอาถาก้อยน้ำก้อยกำลังสิเลี้ยว ใส่ข้าวคั่วน้ำเนาะจานเนาะ
ครับใช่ครับตัวครับ
โอ้พริกป่นข้าวคั่วคอยเอาผักอีตูคอยลงก่อนบัดนี้ ผักอีตูลงกับปิดแก๊สบัดนี้ เป็นอันเสร็จพิธี นี่นะครับ คันมีผักกระเนียงแห้งสุดคู่พี่น้องเอ้ย นี่ หอมมินหินบัด ปีดแก๊สสลาลาบัด อืมจะต้มสุกคักหลายมันสิเปื่อยโพด ภาษาป่าซื่อๆตาขาวก็กินได้แต่ตัวเพิ่นว่า โอ้ยปลาขาวมันตะลงมาเด้อพอ
บ่ไปหยัง
แต่ก้อยดิบก็กินอยู่เนาะ
โอ้มัน
ปลาใส บ่ได้ปลาขาวซื้อดอกกัน
ได้ครบแล้วไป
ครับแล้วขอกันครับก่อนก่อน
โอเคแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับเดี๋ยวตั้งผ้าขาวกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ กินข้าวแรงนำกันพออาทิตย์ซิไหมนะ
เอาเอาพริกใส่ที่เผ็ดแล้วก็จะ
เนี่ยซิไหมแน่บัดนี้ปลากีตูออกฤทธิ์แล้วที่หอมเหรอ
แม่นล่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่อะไร มันเป็นกะทิ
เป็นจังได ให้ให้ไป
เย็ดเข้มแล้วก็จริงจังบ่ได้
ให้ไปนี่
ให้แล้วให้แล้ว
ให้แล้วมันบ่
โอ้ยแซ่บเลย ส้มบักกอกพี่น้องไผว่า
เออ
มันบ่แซ่บว่ะโอ้ย
อุ้ย
ส้ม
มันสมผสมมาท่านแห้งมาไหนเนาะ
ส้มหวานฝาดแหมโอ้ยมันละแซ่บแท้
มะเขือเทศเอาใส่เป็นสีสันซื่อเลย
โ
โอ้ปลาก็จนเปื่อย
ซิม
เอา พ่อใหญ่หวังเราเมื่อแล้ว โอ้โถบัดนี้ โอ้ให้แม่ให้แม่
รออยู่นี่
โอ้รออยู่กันผู้ยังให้ให้แน่เนาะ
ได้นะให้
เออเออ พ่อใหญ่พูดเอาจานดินแล้วแตงปลาเขาทานแล้วทางคุณพี่น้องครับ มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อมากินข้าวแลงน้ำกันครับจานเหลี่ยมเป็นคน ก้อยปลามานี่สูตรจานเหลี่ยม แต่ว่าผู้ฟักมันจานบูด
แมนครับแมน
นะครับ
แต่บุกขั้วครับ
จานบูดคั่วปลาให้อ่ะสุดยอดเลย
เอาพักบ่
นี่นะครับก้อยปลา
ต้องมีเกลือใส่หน่อย
ผักนั่นเด้ผักกระหล่ำผักอากาศขาวน่ะงามๆน่ะ
โอ้อะไรกันนี้
นี่นะครับพี่น้องโอ้ยหอมเนาะจานเนาะ
ครับผมเริ่มพร้อมแล้วครับเข้ากันจังแซ่บครับจังเข้ากัน
อ้าว สุดยอดเลยครับ
ผมไม่อยากขันมันต้องใส่ครับ
เนี่ยเนี่ย
เข้ากันจังนั้นแซ่บ
แข็งแหงเนาะแข็งแข็งเนาะโอ้ยคักหลาย
แม่นครับ ถ้าเขาเครื่องดีก็แซ่บครับ
หอมมุยเลยพี่น้องครับทั้งต้มปลาทั้งก้อยปลาพี่น้องมาเด้อมาเด้อบาดนี่ คักแท้ๆคักแท้ๆ ต้มปลาขาวใส่กับปลาคอร่วมกันเลย
ใส่ข้าวบ่
ใส่กับหม้อพร้อม
พ่อน้ำบ่เจาะ บ่เจาะแล้ว
เอา
วิเกียใส่เนาะ
ที่เด็ดที่เด็ด ฝักมุนๆแล้วก็ก้อยมุนแหน่มุนแหน่ยำรสพี่น้องมีผักกระโดนแหน่เข้ากันดิ แบบบ้านเฮาเนี่ยผักกระโดนพี่น้อง ผักกระโดนห่อ
กรอก
นี่พักกระโดน
ผักกรอกเนื้อตู
น้ำนี่
เออใบยะนางแดง
นี่พักเป็นน้ำนี่
สุดยอดเลย
กุ้งนี่โอ้ย
ผักติ้วหมู่เนี่ยห่อโอ้ยครับ เอา
พักเป็นน้ำ
เรียบร้อยบาทนี่ที่เด็ดเจ้าคักบ่บาท
เถอะ
เป็นจังไดครับ อ้าโถโยกโป้เลยเสียบมือถือบ่พี่กะ เออ
มันยังมันก็เพิ่ม
เออเบิดเมืองมันว่าซั่นเอาดึกดึกดึก มีอันอิหยังกว่าเขาเจ้าว่า มีอันบักเขือคืนกินครับแห้งคัก
วิเกียใส่มันต้องปรุงน่ากินหน่อย
อืมเอาน้ำปลาใส่ก็ได้จานพี่ทางพี่กำลังแต่งพระเข่าถาพี่น้องครับมา มาจวดจาดทำกันนะพี่น้องเด้อนะครับเบิดละบ่อาจารย์นักดนตรีเขาไปใส่เบิดละ เต้ยเต้ยบ่เด้อเต้ย อันนี้ยังนะโอ้หมูอาจารย์บูดนี่มีหมูพร้อมนี่เด้บักพริกดิบมีคือบ่เห็นว่าใส่ต้มปลาไหมโอ้ยบ่ทันและละ
หาก็มากเลย
อืม พอทันมาไหมพอ มาตักบัดนี้เฮา ลูกโดดลูกโดดว่าซั่นว่าพออาทิตย์ว่า พออาทิตย์กำลังจัดผักอยู่ทางนี้ ป๊าดโธ่ ผักกินกับก้อยกับลาบนี่สุดยอดเลยเนี่ย
เนี่ย
ผักกาดแขว
ผักกาดขาว
อ่า <laughs> เอาเล่นมุกได้อยู่ตัวนี้ <laughs> ฮะตักต้มก้อนบาดนี่ ถ้าอาจารย์แล้วก้อยเลี้ยวซื้อได้นี่
ครับเชิญครับมาเนี่ย
คอยตักต้มก็ได้บ่ได้เด้อ
ครับผม
เอาบาดนี่ที่แรกว่าสิตักต้มปลาบ่ตกดอกโอ้บ่ตักดอก ยกมาเป็นหม้อสิเลยเอาอันนี้ก้อย
ตั้งหันเลยครับ
มันมีหลายถ้วย
เอ้โอ้มีอะไรสวยอยู่ติ
นะพวกนี้เออแล้วไม่กินไม่ไม่กินเลย ตัวเก่ง
ผู้ใดเนี่ยโอ้อันพ่อใหญ่นั่นติ
ผู้เก่งเออ
อันเราไปกินผัดหมี่กับทีมงานว่างั้น
เออ
เขามาผัดหมี่เต็มอยู่ในกระทะนี่อยู่นี่
กระเพื่อนสวยนึงได้ลูก
เออเอามาพี่ถ้วยนึงมันเออ
หามันเออ
เฮ็ดเจียวบ่ เอา
ลูกโดดเลยอันนี้อันนี้สุกว่าเนี่ย
บ่สุกครับ
ดิบดิบขวาวเด้อพอ
บ่สุกติ
บ่ตายบ่ตายขวาว
นึกว่ามันสุก
บ่มีอันสุกเด้เขาเจ้าก้อยดิบเลยนี่
ติ
มีต้มปลานี่แหละสุกอย่างเดียวเลย ไปไหนน้ำซุปซิมึงดูพ่อใหญ่บุตร
คักแล้วคักแล้ว
ที่เด็ดอ่ะ
สุดยอด
สุดยอดเลยที่บ่ทันได้กินซ้ำ
มีน้ำขวดจังน้อยบ่กันเรื่อง
อืม โอ้
มีน้ำเขือขั่วบ่
ไปได้ป่ะ
โอเคโอเค
โอ้คักแน่เนาะ
โอ้ยขวดพอจังน้อยเนี่ยหลายไปมันมัน
คันมีผักกระแยงครับเราบ่เนาะ
บ่บ่เอาหลายเลยบ่บ่เอาหลายหรอกเอาเอาน้อยเดียวเอาน้อยเดียว
เออพ่อใหญ่ติดเราบ่กินสุกบ่ได้อะโอ้เราบ่กินดิบ
เราก็กินดิ
บ่กิน
อ่าก้อยปลาโอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เอาละเอา ให้พอจังน้อย
มือไปบังกล้อง
สีสันและสีแสงครับพี่น้องครับ
เอาตัวนี้ไปเลยอ่า
ก้อยปลาสดๆจากหนอง ต้มปลาสดๆจากหนองคือกันนะครับพี่น้องต้มปลาคอใส่บักกอก
แม่น
ใส่ผักอีตูหอมหินๆนะครับ กินกัน
มาไปพี่น้องเข้าสู่อีพีสอง
หลายๆคนมันก็เสียบ อ้าวมาแล้วครับพี่น้องครับพออาทิตย์มาแล้วพี่น้องครับ
มาแล้ว
กินแล้วก็สิหาอาบน้ำ
ขาดขาดแต่เจียวเด้อ
พักผ่อนซะตัวมัน
ก้อยปลาเนาะ บอกขาดแต่เจียวเนาะ
อ่า
ปลาต้มปลา
ก้อยปลาครับพี่น้องครับก้อยปลาครับต้มปลาแซ่บเป็นสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
แซ่บบักคักเลยเป็นไร
แซ่บป่ะพ่อ
ได้รสชาติถูกใจเลย
โอ้ครับครับ
นี่ละนี่ละ
มันต้องเปรี้ยวๆของเดียวเลยแซ่บ
เปรี้ยวๆเลยมันบ่ครับ ต้มปลาคอ
เปรี้ยวประกอบมันแซ่บเลย
แต่ว่าผมว่านี่มันต้องใส่อัน
แข็ง
มันต้องใส่ผักกระแยงมันจังสิที่เด็ด แม่นครับมันเบิดเดี๋ยวโอ้ยขันในเมื่อบ้านผมสิเอาไม้อยู่ดอก
อยู่บ้านนี่มันบ่เป็น
หลาย ว่าจะใส่กระสอบมาหมดแล้วซุ่มผู้เฒ่าเฮ็ดแห้งไว้เห็นไหมเขาเจ้าตากแห้งไว้ไหมพอเป็นเครือเป็นเครือเลยเด้นี่คือจังเอามานั่นล่ะไอ้พ่อแหลมนั่นล่ะ
ได้เหรอ
ก็ได้เมื่อบ้านเสียมาอีกอยู่ผักกระแยงแห้ง
ดูเดือดพร้อมพี่น้อง
เพราะว่าเกี่ยวเข่านั้น เกี่ยวเข่านั้นเพิ่นเอาลกเทิงเฟี้ยงเทิงผักกระแยงขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สางเฟี้ยงออกมาเพิ่นก็ไปตากไว้ น้ำขี้ไฟน้ำหยังแน่นตัวผู้เฒ่าโบราณประเทศ
โอ้
ไปไหนพอคือโหเนี่ย
สดห่อนๆไหม
เตี้ยลวกปากเลย
โอ้แซ่บเลย
ว่าสดฮ้อนเย็นซ้ำว่าติ
อืม
ว่าสดฮ้อนเย็นซ้ำพ่อเฒ่าลูบใส่เบิดแห้งติโอ้มันก็เย็นไปตะเตะปากเลยว่าติ <laughs> โอ้ แม่นบ่พอระวังกลางได้พอเอ้ย
สุดยอด
เสื่อนเสื่อนเสื่อนเนาะ
อะไร
เอาโอเคครับพี่น้องครับเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินนะครับหลังจากที่เฮาไปหา น้องไปเล่นน้องกับปามนาด กับนักกล้วยทีมงานพออาทิตย์ลงลุยกันมาเนี่ยม่วนกรุบเตรียมนะครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปสิเห็นอยู่ดอกว่าทีมงานเฮาไปหากันกินอยู่ข้างน้องก็มีไล่สดทางเพจร้อยวันแมนโชว์ก็มีนะครับพี่น้องครับ
ดูด่วนไหม
คันจะเบิ่งไล่สดเข้าไปเบิ่งได้นะครับเด้อพี่น้องอยู่เพจร้อยวันแมนโชว์เบิ่งแล้วก็กดติดตามให้นำแน่นะครับทั้งเพจ นะครับนะครับผู้ใดเบิ่ง YouTube แล้วก็ไปเบิ่งเพจก็ได้นะครับตอนไล่สดอยู่กลาง กลางหนองปลานะครับเผาปลากันม่วนกุ๊บเทียบนะครับ
โอ้ลวกลิ้น
อ่ะ เป็นไงพอลวกลิ้นติ เอาขออนุญาตครับจบคลิปเพียงซ้ำนี้พี่น้องครับพอกันไม่มือนะเมื่อนี้เอาซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง
มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
จวดจาดฟาดบึ้มอุ้ยปะคอ สดพอสดเม
มากินข้าวน้ำกันเด้อไป
ียง
ก้อยป่า
อ่ะขอบคุณพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อรวมไปถึงเพจน้ำนะครับเพจจานร้อยน้ำนะครับร้อยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับพี่น้องครับ เอาจวดบัดนี้